ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนบนควนนะครับ วันนี้ก็จะมาทำแหนมเห็ดกันนะครับ ซึ่งแหนมเห็ดวันนี้นะครับ เราจะทำแหนมเห็ดนางฟ้านะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ เราสามารถเอาเห็ดชนิดอื่นเนี่ยมาทำเป็นแหนมได้อีกนะครับ หรือไม่ก็รวมเป็นเห็ด3ชนิดอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ แต่วันนี้นะครับผมมีเห็ดนางฟ้าอยู่นะครับ ผมก็เลยจะเอาเห็ดนางฟ้าที่เรามีเนี่ยมาทำเป็นแหนมเห็ดนะครับ อันดับแรกนะครับ วัตถุดิบสำคัญที่เราควรมีเลยนะครับ ก็คือเห็ดนะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับก็คือเห็ดนางฟ้านะครับ แล้วก็เอาไปนึ่งบีบน้ำออกเสร็จแล้วก็สับหยาบนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ข้อแนะนำนะครับก็คือให้เราใช้เครื่องสับหยาบจะดีที่สุดนะครับ เครื่องบดสับนะครับ ก็จะดีที่สุดในการสับนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรานั่งสับเนี่ยเห็ด จำนวน3กิโลเนี่ย ก็จะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ โอเคนะครับ วัตถุดิบที่1คือเห็ดนางฟ้านะครับ3กิโล วัตถุดิบที่2นะครับ ก็คือกระเทียมนะครับ กระเทียมใช้3หัวนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวจะใช้ที่300กรัมนะครับ นี่นะ ข้าวเหนียว เห็นไหม เห็นไหมในกล้องเห็นไหม
เกิน
เกินนิดเดียว ข้าวเหนียว300กรัมนะครับ แล้วก็จะมีเกลือนะครับ เป็น เครื่องปรุงนะครับ เกลือแล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ก็จะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ
วัตถุดิบ
จะมีวัตถุดิบแค่นี้นะครับ ก็คือไหนไปอยู่ไหนแล้ววะ จะมีวัตถุดิบที่ใช้อยู่แค่นี้นะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่อง บดสับเรานะครับ มาเอากระเทียมใส่ เอาข้าวเหนียวใส่ แล้วก็เอาเกลือกับผงปรุงรสใส่ลงไปนะครับอ้ออีกอย่างหนึ่งใส่น้ำตาลไปด้วยเล็กน้อยจะทำให้แหนมเราเปรี้ยวเร็วขึ้นนะครับ เล็กน้อยนะ ไม่ใช่ ใส่จน ออกรสหวานนี่ก็ไม่ใช่นะครับ
หวานเจี๊ ยบ
ผมแนะนำนะ เห็ด1กิโลเนี่ย ให้ใช้ น้ำตาลจาก ซองน้ำตาลพริกอ่ะ1ห่อ เห็ด3กิโลก็ใช้แค่3ห่อก็พอนะครับ แค่นั้นเลยนะ อาจจะหวาน อาจจะออกมีรสหวานด้วยซ้ำไม่ใส่ก็ได้ไม่มีปัญหานะ
ไม่ใส่ได้ไหม
อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปเอาเครื่องบดก่อนนะ นี่นะครับเราก็จะใส่ ไทยอ่ะ นี่นะครับเราก็จะใส่วัตถุดิบของเราลงไปนะครับ ก็คืออันดับแรกก็คือกระเทียมนะครับ กระเทียม ข้าวเหนียว จริงๆผมจะใช้อยู่ประมาณ1ห่อต่อ 1 กิโลนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง5 บาทเนี่ย มันเล็กลงทุกทีแล้วนะ มันก็เลย ต้องใช้ หลายห่อมากขึ้นนะ ก็เลยต้องใช้เป็น4ห่อนะครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวจะชั่งเกลือก่อนนะ ถุงนี้ 30 มีอยู่ 40 กรัม เดี๋ยวจะใส่ไปสัก 15 กรัมก่อน 40 โอเค 10 กรัม โอเค ทีนี้ก็จะใส่ผงปรุงรสไปสัก 30 กรัมนะ 30 กรัมเยอะไปไหม
เยอะ เค็มพอดี
ชั่งก่อน หรือว่าใส่ไป 15 กรัม 15 กรัมน้อยไปแต่ก็ว่า 20 ก็ได้ ลองดูนะ
ปกติกะ ชิมไปทำไป
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปปั่นมาแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมาดูนะ จากข้าวเหนียวเป็นก้อนๆ จากที่ เรา มีกระเทียมนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาอันนี้นะครับมาคลุกกับอันนี้นะ นี่ก็มีกระเทียม มีข้าวเหนียว มีเกลือ มีผงปรุงรสนะครับ อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวให้คุณตากล้องคลุกนะ คุณตากล้องมี
ถือจิจ๊ะ
อุปกรณ์พร้อม กวาดนี้ลงไปก่อน ไม่ใส่น้ำตาลสักหน่อยอะเราอะ
ไม่เอาเดี๋ยวเปรี้ยวเลยไม่ชอบเปรี้ยว
คุณตากล้องไม่ชอบเปรี้ยวนะครับ ก็เลยไม่ใส่ เดี๋ยวผมขยับไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่านะ ให้คุณตากล้องทำ ก็จะเอาทั้งหมดนี้เลยนะลงไป เอามือกวาดเลยเทไม่ออกหรอกมันเป็นข้าวเหนียว แล้วเดี๋ยวเราก็คลุก เนี่ยเอาวัตถุดิบที่เราปั่นเนี่ยครับกับ ตัวเห็ดของเราเนี่ยที่เรา นึ่ง บิดน้ำสับหยาบเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะ เอามาผสมกันนะครับ
เห็ดนึ่งนี่ ตั้งแต่ยังไม่นึ่งใช่ไหมโล3 โล
ใช่ก็คือเห็ดสดที่ซื้อมา3กิโล อันนี้นะก็กระเทียม3หัวนะครับก็เลือกหัวที่ ใหญ่ๆมานะอยากกระเทียม3หัวเล่นเอากระเทียม
สี่กีบ
ไทย 3หัว
สี่กีบ
ไม่ได้นะอันนี้คือกระเทียมจีนนะ3หัวหัวโตๆเลยนะครับ ผมก็จะใช้สูตรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็จะคลุกเสร็จแล้วก็จะชิมนะ คลุกให้เข้ากัน มัน
ได้แล้ว
เฮ้ยช่างมัน
ยำนานแค่ไหน
อย่าไม่เข้ากันแค่นั้นเอง นะครับทีนี้เราก็แค่คลุกให้เข้ากันนะ พอเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะชิมนะว่าเป็นยังไงนะจากที่ใส่แบบปกติก็จะใส่ไปชิมไปเรื่อยๆนะแต่ว่าอันนี้ก็ จะชั่งให้ดูก่อนเดี๋ยว พอถามว่าเท่าไหร่เดี๋ยวตอบไม่ได้อีกนะ
เด็กหิวอะ ได้ยัง
ให้เข้ากันก่อนนะ ข้างใต้ไม่อยู่ข้างบนที
อยู่แล้ว
ทีนี้พอเราขยำเข้ากันดีนะเดี๋ยวผมจะชิมนะ
ช้อนอยู่นู่น
โอเคนะครับก็ ผมชิมเรียบร้อยแล้วนะก็ รสชาติอ่อนไปนิดนึงนะครับให้เราชิมรสชาติแล้ว รู้สึกว่ามันอร่อยพอดีนะ หมายความว่ามีความเค็มมีอะไรแบบนี้ให้พอดีก็คือ ไม่เค็มจัดจนขนาดที่เค็มจนกินไม่ได้แล้วก็ไม่ใช่จืดจนไม่รู้สึกอะไรเลยนะ ให้รสชาติเค็มพอดีก็อันนี้นะจะใช้เกลืออยู่ที่15กรัมแล้วก็ผงปรุงรสอยู่ที่30กรัมนะต่อเห็ดสด3กิโลนะครับเดี๋ยวให้คุณตากล้องคลุกให้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะชิมอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะมาห่อให้ดูกันนะครับ โอเค โอเคนะครับก็ตอนนี้นะคลุกเคล้าจนเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมาห่อให้ดูนะครับ อันนี้ก็รสชาติกำลังดีแล้วนะใส่ตามสูตรที่ผมบอกไว้นะ โอเค นี่นะครับทีนี้เราก็ถึงขั้นตอนการห่อนะครับ โอเคนะครับวิธีการม้วนแหนมตุ้มนะครับก็ นี่นะ พลิกนะครับ เอาก้านออก อันนี้แหนมตุ้มนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับ โอเค ใส่พริกไปแล้ว
เสียงประกอบ
มีเอฟเฟกต์ด้วย นี่นะครับก็หนึ่งตุ้มก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ หนึ่งตุ้มก็จะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมัดกันนะครับ นี่นะ นี่นะครับ
ใหญ่เบลเลอร์
ฮะ
ใหญ่เบลเลอร์
ได้แล้วประมาณนี้แหละ ก็ นี่นะหนึ่งตุ้มก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ผมจะทำเป็น แหนมเหมือนแหนมหมูนะครับเหมือนแหนมหมูที่เขาขายกันในตลาดนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็ยังไม่เลิกร้องอีก
พริก
ตัวเองน่าจะแกะไอ้นี่ไว้ก่อน แล้วก็ตักใส่ลงไป ผมทำให้ดูแค่อย่างละชิ้นพอนะ ก็เหมือนเดิมอัตราก็2ช้อน นี่นะ พอเราได้แบบนี้แล้วให้เราอัด มาเพื่อไล่ลม เพื่อไล่อากาศออก นี่นะเราก็จะได้ประมาณนี้เสร็จแล้วนะให้อัดได้แน่นนะ มาถ่ายใกล้ๆดิมองเห็นเนาะ ไม่ถึงไม่ขยับเลยตากล้องเนี่ย เดี๋ยวก็โดนคนดูบ่นอีกหรอก นี่นะ พอเราอัดแน่นแบบนี้นะเสร็จแล้วให้เราทำการม้วน แต่ว่าแบบนี้ก็จะเปลืองยางหน่อยหนึ่ง ก็คือจะต้องใช้ยางมัด1ที แล้วก็ใช้ยางมัดอีก1ที นี่ก็จะเป็นแหนมแบบนี้ ทีนี้นะครับหนทางยังอีกยาวไกลนะครับ กว่าจะหมดกะละมังนี้นะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะเช้าหรือไม่เช้านะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวสูตรนะครับผมจะพิมพ์ไว้ใน คำอธิบายคลิปนะครับ แล้วก็ ไปดูแล้วก็ทำตามกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ยังไม่เริ่มเลยหาวแล้วอ่ะ
กลางผู้หิวโหย
นี่นะครับก็เห็ด3กิโลนะครับ เราก็ทำออกมาแล้วนะครับ ชั่งแล้วนะเหลือน้ำหนักอยู่ที่2กิโลกรัมนะครับ จากเห็ด3กิโลนะ ก็เหลือ2กิโลกรัมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้เราวางไว้ในอุณหภูมิห้องนะครับ1คืนนะครับ แล้วให้เรามาชิมว่า เราชอบความเปรี้ยวที่ระดับนี้พอแล้วหรือยังนะครับ หรือเราอยากให้ เห็ดแหนมเห็ดของเราเนี่ยเปรี้ยวอีกนะครับ เราก็จะ เพิ่ม เอามาวางไว้อีกคืนนึงแล้วเราก็ชิมอีกนะครับ เป็น2คืนนะครับ ว่าถ้าเราชอบแล้วก็ให้เราเอาเข้าตู้เย็นได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ผมก็ ของผมนี่ผมทานได้ตั้งแต่วันแรกเลยนะเดี๋ยวจะแบ่งนะเข้าตู้เย็นเลยนะครับ เพราะว่าคุณตากล้องเขาไม่ชอบทานแบบเปรี้ยวนะครับ แล้วก็เอาไว้ข้างนอกหน่อยหนึ่งแล้วก็ไว้ข้างในหน่อยหนึ่งนะแบ่งกันนะครับ โอเคนะครับ ผลผลิตวันนี้นะครับ ก็ได้แหนมเห็ดมาที่2กิโลนะครับ จากเห็ด นางฟ้า3กิโลนะครับผม โอเค บ๊ายบาย